ถ้าใครกำลังหาอยู่หาที่เรียนสักมีหลายคอร์สมากเลยนะ ทั้งสักมีทั้งต่อขนตาอะไร แนะนำที่นี่ค่ะ คุณครูน่ารักเอาใจใส่แล้วก็แบบสอนดีไม่มีกั๊ก ค่ะ มาที่นี่นะ วันนี้มาสอบสักหน้าอกชมพูนะคะ ก็ จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ร้านข้างนอกเขาไม่ค่อยได้ทำแล้วเราก็มีการเรียนเกี่ยวกับ paramedical ด้วยวันนี้ที่มาสอบคือครูทุกคนให้ความสนใจให้ความใส่ใจว่า เราอะควรจะทำอะไรแบบไหนทำให้ลูกค้าแบบสีติดง่ายทำแล้วไม่เจ็บมาก อันนี้เจนก็เรียนที่นี่มาหลายคอร์สแล้วเนาะสอบไปหลายอย่างแล้ว คือครูทุกคนน่ารัก บอกข้อมูลทุกอย่างอะไรที่เด็กติดขัดจะมีทางแก้ให้เด็กนักเรียนเสมอมันแบบไม่ได้ยากอะอธิบายง่ายๆ ครูใส่ใจ TBC TBC love you love you.
夜の街も意識がれる乱暴。どこから来たなよみすぼらしいね。星にほいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。ここらで休んでみませんか。ゆっくり話をしませんか。